สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบเจอกับช่องของกินลำWanbearChเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เบียร์กับพี่วันมาซื้อปลาสดๆจากบ่อปลาเลยนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็มารอติดตามชมกันนะคะ ว่าเราจะไปทำเมนูอะไรกินกันนะคะ แต่ตอนนี้เราไปดูเขาตกปลากันก่อนนะคะ โอ้โห เขาได้ปลาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ท่านผู้ชม น่าสนุกมากเลยค่ะ ตามมาเลยนะคะ
น้อยไปเมื่อกี้ประมาณ
นี่ค่ะตามเบียร์ไปดูกันนะคะ บรรยากาศสดๆนะคะ จากบ่อปลานะคะ บ่อปลาทางสันปูเลยนะคะ แดดกำลังดีเลยนะคะ
ปลาอยู่ในน้ำนะจ๊ะ ไม่ได้อยู่บนต้นกล้วยนะจ๊ะ
มาดูกัน มาเจอพี่วันกับน้านะคะ สวัสดีพี่ดนัยนะคะ
สวัสดีครับ
<laughs> มาเที่ยวหาพี่ดนัยอีกแล้ว
ของบ่อปลา
เจ้าของบ่อปลานะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูน้านะคะ
มา
สวัสดีเจ้าน้า <laughs> เจอน้าทุนนะเจ้า
สวัสดีครับ
กำลังดิ้นดิ้นดิ้นออกมา กุ้งเต้น
จักน้ำไม่น่าจักน้ำ เป็นไงล่ะจ๊ะ มาถึงโดนใช้เลยจ้ะ
ดูเหยื่อปลา
ไม่เป็นไร
สวยสวยมาแล้วจ้า
เอาไว้ตกเบ็ด มันเป็นเอาไว้ตกเบ็ดนะ กุ้งเอาไว้ตกดูยกปลา จะได้ดุกดักดุกดัก
ไปข้างหลังก็ได้นะ ท้ายบอก
แน่ใจไว้รักเดียวใจเดียว
แน่นอนค่ะ
ท่านหวานมาซื้อป่าเหรอ
กุ้งตกปุ่นน่ะกินอาหารนั่นน่ะ
ก็ รักน้ำหวานนะมั้ง
กุ้งตกปุ่นตกเอาน่ะ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะเจ้า
ครับถ่ายนะครับผมนี่โอ้โอ้เอฟตัดจะโต๊ะครับ
<laughs>
นั่นมันได้ท่าน มันลอยอะหินลอยอะ
มันแน่ๆชอบกินกุ้ง
โอ้เฮ้ย รถ
กุ้งมันมีอยู่ไหนโอ้มันกินอาหารนะ เรียกว่าอาหารไม่ก่อกุ้งห้ามจ้า
เดี๋ยว ก็อาหารเดี๋ยวก็กุ้งอ่ะ
เอากุ้งใส่กินอาหารบ่
มันรับอ่ะมันเป็นอย่างผู้มัน
เอาอาหารใส่กินกุ้ง
ไอ้ตัวป้อมตันอ่ะ
ตานี่หรอ
เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทางหนึ่งนะคะ
เอาหน้าเอาหน้าเอาหน้าพับพวก เข้าช่องเอาเฮ้ยดังๆไปมึงมองป่ะ
นี่โอ้โห ตัวใหญ่มากนะคะเจ้านี้ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะเจ้า ปลาไปไหนล่ะ โอ้ตัวใหญ่เลยนะเจ้า
เล็กต้องไปลดน้ำหนักแล้วไอ้เล็กเอ้ย
อาหารนี่เขาผสมมาเองก่อเจ้า
เนาะ อาหารผสมนะครับ อาหารหมูนะ
อ๋อ มีทั้งอาหาร มีทั้งกุ้งด้วยกันเนาะ
<laughs> กุ้งเอาไว้หล่อนะ
ได้เยอะก่อเจ้าวันนี้
ได้หน่อยเดียวเองครับ กำลังหามากินเนี่ย แต่เจ้าบ่กิน
นี่มาแล้ว มันๆ มันๆ นะเจ้า <laughs> ตัวใหญ่อยู่เนาะเจ้าเนาะ ตังปู๊นตัวน้อย
ใหญ่อยู่ ตังนี้ใหญ่อยู่
ตังนี้ตัวใหญ่ ตังปู๊นตัวน้อย
ฝั่งปู๊นตัวน้อยเขา
วันนี้เปิ้นขายกิโลเต้าใดเจ้า
ตะกี้เขามาเอาโลเต้าใด โล 30 ก่ะ รวมเลยนะ
โล 30 อ๋อ
รวมตึงน้อยตึงใหญ่หมดเลย 30 ก่ะ
เปิ้นบ่ได้คัดเนาะเจ้าเนาะ
คัด นี่สิกี่
มาแล้ว
โอ้ หลุดแล้ว
โอ้ หลุดไปเหียละ เสียดายเปิ้น มาแล้ว
หลุดตลอดเลย
โอ้ หลุดแถมแล้ว มาแล้ว
อันนี้มันเข้านะ ตังปาก เข้าตังกลางเฮ้ย
นี่ ใส่ นี่พิมพ์นิยมอยู่ โอ้ อันนี้มันต้องเอามือจับเลยก่อเจ้า
ครับ
เอาควักใส่หั้นก็ออกเลยเนาะ
ตะขอมันมีเงี่ยง
อ๋อ
อันนั้นปลาออกเลย
อันนี้เปิ้นเหมาเป๋นบ่อหรือว่าเอาเป๋นคันเจ้า
เป็นคนครับ
เป๋นคน
ครับ
คนละคันก่อเจ้า
ครับ
คันเต้าใดเจ้านี่
วันนี้ 100 เดียวครับ
บ่อน้อยอี้เนาะ คันละ 100
มันจะวันแรกอะวันแรกๆวันแรกที่เขาเปิด500 บาทครับ
บ่อนี่ก็เจ้า
บอกนี่500 บาทต่อคน
อ๋อ วันนี้คันละ100เนาะ
มันวันแรกป่ามันออกหนักแล้ว
อืม วันไหนมั่วเนาะที่เปิ้นยกยอนะถ้าจะม่วน <laughs> ยังก็เห็นสักเตือเตอ
สิ้นเดือนครับ
ยกยอเตอก็เจ้า
ยกยอหลังจากนั้นก็หา
นี่
เทสนี่เลยเหรอ
โอ้ไป10 โลพุ่นนะค่ะ
หมดละ
อันนี้ฮักเอาไปกะ
โอ้10ด้วยกัน
11
12 โล 11 โลกะ
11กับโล10
10โลกะ
10 โลอ่ะไปเลย
11ไป
เดี๋ยวซ่อหากระสอบใส่
ได้บอก
ธนาคารอะไรเอ่ย
กสิกรครับ
ใสสวยครับใสสวย
สวยๆเลย
ช่วงพ่อค้ากำลังเผลอเราจะขโมยปลาครับ
โลละใดเจ้า
โลละ25 บาท
ซื้อจากบ่อนะเจ้าโลละ25 บาท
อันนี้งามอยู่งามอยู่
ไส้งามขนาดนั้น
ใสสวยจะใสสวย3 ตัวโล4 ตัวโล
385อย่างก็ ทอดกรอบเนาะไอ้เนาะ
ใส่ทอดกรอบจ้า
ทอดกรอบ
หรือทำปลาแดดเดียวไซส์นี้นิยมกันทำปลาแดดเดียวจ้ะ
เหมาะเลยนะเนี่ย โล25 4 โล100โอ้โห
ออนตะไคร่นี่ก็ต้อง
วันนี้เราขายปลาถูกๆจ้ะ
เรียบร้อยไปแล้วเด้อ
ไปเอาในเหล้าคุณนะ
คนเรียกหมดเดี๋ยวเอาแม่โคไปส่ง
จะได้ใช้กัน
เดี๋ยวไอ้กำผมเดี๋ยวผมจะได้
น่าจะได้
น่าได้อยู่
โอ้ ไส้กำลังเหมาะเลยนะเจ้า
10 โลมได้
นี่
4 โลร้อย4 โลร้อย
4 โล100ซื้อจากบ่อสดๆนะเจ้า
ขาย3 โล
โอ้ใส่ผิดจัน
11 โลแถมไปเลย
ทำไปเลย
250พอ
อยู่ในตัวเลขก็
เงินเข้าบัญชี
ตั้ง
สมัยนี้ไม่ต้องพกเงินสด
ตั้งหมดนี่250เนาะ
ครับผม
ป้าดจะกิน คุ้ม
คุ้มเกินคุ้ม
นี่นะเจ้า
พอดีได้กะ
โอ้ พี่วันสนใจแล้วนะเจ้าพี่วันบอกว่าถ้าไปทำโรงทาน
แต่วัน
จะมาซื้อเราไปทอดกรอบ
มีถั่วนะพ่อจะเปิดบอล
นี่นะเจ้า250โอ้โห ได้นักขนาด
โอ้แหมแล้ว โอ้ตัวขนาดนี้เลย
สวัสดีครับ
เออ
ไม่ต้องเฝ้าแล้วฮะ
เอานี่ได้มาแถมแล้ว
หัวหน้าเป็นคน เลี้ยงเองอย่า ของเจตีนี่ปลาดุกมันบ่เลี้ยงแล้วเพราะว่าไรหน้ามันยังเปิดยังไง
อ๋อ เดี๋ยวนี้ของเกติย่างไว้ก่อน
โอ้หมดละ อืม ตายห่าแล้วทั้งแทงเลย
อันนี้กำลังใส่ตะขอใหม่นะเจ้า ปลากัดหรือว่าขาดเองเจ้าหน้า
ปลากัด
ปลากัดขาด
มันนาน นาน มองไม่ค่อยเห็นนะ
ของหน้านี่ซาวโลน่าจะได้หรือยังเจ้า เกินแล้วค่ะ
ได้ละ ประมาณนั้นนะ คิดว่านะ
หน้าย่ำเอาขายสกกำเตอ
ยังเลย <laughs> ยังเลย เดี๋ยวมัดขอเบ็ดใหม่ก่อนนะ เดี๋ยวขอเบ็ดมา
เครื่องมือ มีถึงยาดมปุ้นน่ะหน้า <laughs> ถ้าแดดร้อนเกินต้อง
ต้อง
ดมยา
ดมยา เดี๋ยวมัดคอเบ็ดก่อน มัดคอเบ็ด มัดแบบง่ายๆไม่ต้องพิถีพิถัน มัดอย่างนี้ก็ได้แล้ว สัก 7-8 รอบ
น้อยเดียวหน้าเขาพอได้เห็นเนาะ
ได้อยู่ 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 ไก่หายไปไหนไม่รู้ โอ้อยู่นี่เองเจอละ ไก่ตัด โปรเฟชชั่นอลนะ
ให้รู้มั่งปลาพวกนี้เนี่ย
แล้ว กุ้งของคุณเมื่อไหร่มันจะหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยป๋ากว่ากุ้งผมจะหมดนี่ป๋าได้ปลาอีก 4-5 โลนู่นแหละ
เดี๋ยวพอละกัน เดี๋ยวปลาหมดบ่อ
โอ้ยเอาให้หมดป๋าเอาให้เกลี้ยง
<laughs>
นั่น
นี่
ยะ
ยิ่งเย็นยิ่งหมาน
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ไส้แมว ไส้แมว
<laughs> ฟังเสียงมันตัวใหญ่ๆเนาะ ปุ่ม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 
6 ตัวโล
ได้เลยเป็น10 ตัวโลเลยคุณนาย
วาย
เอาไปทอดกรอบๆแล้วกินกับผักกาด
ทอด
โอ้ยทอดทับปลาแท้เดียวโคตรอร่อยเลย
ดองเนาะ
นาน
เอาแต่ถ้าเรื่องจริงเนี่ยมันจะ โกหกนะ
ครับ
ก็ ปลาที่ได้ไอ้ที่วันที่มาวันอาทิตย์น่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ป้าเขาบอกว่า ไม่ต้องเอาไปขายละ เดี๋ยวจะเอาทำแบบเดียวพอไปดูอีกทีลูกน้องไปขายหมด
จะเอา
อ่า
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วอ่ะ
นี่
นี่
นี่มาแถมแล้ว
อ้าว ปลาน้องเหมียวปลาน้องเหมียว
ปลาน้องเหมียวปลาน้องเหมียวอะไร
มันเข้าแล้วป๋ามันเข้าแล้ว
มันเข้าแล้วนะคร
เข้าจริงัไหมเข้าจริงไหม
บ ไม่จริงไหม หรือมึงหลอก
มันจะจมก็ไม่จมจะถอนก็ไม่ถอนอ่ะ
เออไม่เออ
มันจะเอาไงเนี่ย
มัน หายไปเลยวะ
มาแล้ว
โหตัวขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหดูท้องมันป๋าดูท้องมัน
ดูท้องมันสิครับโอ้โหดูท้องมั้นโอ้โห
โอ ย
มัน กว่ามันจะ
สงสัยกินกุ้งมัน
ไม่กิน
กินกุ้งของหน้าไปหลายตัวแล้ว
มันกินอาหารมันกินอาหาร
มันกินจนอิ่มมาท้องบวมเป่งเลย
มันกินอาหาร มันกินอาหาร เนี่ยทอดกรอบ มึงเสร็จไอจูแน่
ทอดกรอบๆแล้วก็ทำน้ำพริกราดป๋า
โอ้
ปลาราดพริกไปเลย
ไม่โอ้ยทอดกรอบๆก็
แล้วก็น้ำเหลืองๆแบบมีฟองสักครึ่งลัง
สามรส สามรสอ่ะสามรสก็โอเคฮะ อีกแล้ว
เป็นอันเก้าอี้นั่งอย่างหมูนี่ชุดหนึ่งแปลงก็เจ้าน่ะ
อันนี้2,700อ่ะ
สอง
2,700อ่ะ
27,000
2,700
อ๋อ ตั้งเก้าอี้ตั้งตีวางคันเบ็ดนี่นะนี่มันเกี่ยว
เอออันนี้บะเกียวอย่างเดียว
ตีนั่งมันได้ 2,700
คันนี้ก็
มาแล้วมึงตัวใหญ่
ไซส์ไหนไซส์ไหน
ไซส์ไหนครับไซส์ไหน เมียว แมวอีกแล้ว
อันนี้ใหญ่กว่าตะกี้หน่อย
แมวอีกแล้ว
แต่ขี้ปูมันมีเนาะ
แมวอีกแล้วครับแมวอีกแล้ว
ตอนนี้ขี้ปุ่มค่อยมีแต่ตะกี้ขี้ปุ่มเต็ง
พี่ภูมิ อันนี้ปลาปู
อันนี้ป่าปู้
ครับ
<laughs> มีป่าปูกับป่าแม่เตยเนี่ย
ปู เที่ยปลากับปลาตกปลามา70-80 ปีอ่ะ
จะฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ยไอ้ยใสสวยด้วยเมียว
ไอสัตว์แม่ง โอ้โห
โอ้อันนี้ใหญ่ใหญ่
ใจที่ปูมันนะครับ
โอ้อันนี้
ใสสวยตัวนี้ใสสวย
สวยเลยเนาะไอ้เนาะ
ครับผมปลาบ่อนี้กินกุ้งนะจ๊ะ
กินกุ้งนะครับกุ้งมีขายนะครับขีดละ500 โอ้โหโอ้ย
ฮ่าฮ่า กุ้งอะไรป๋าขีดละตั้ง 500อ๋อ
กุ้งกำกาม ฟังให้มันจบก่อนด้วย
เจ้านี่นะเจ้าวันนี้เขาได้ปลาไปกี่โล โอ้ยตากิโลก็น้อยขนาดเนาะ
ห่อสตอหน่อย
7 กิโลนะเจ้า7 โลนะคะพี่วันวันนี้
ไปทำอะไรกิน จะติดตาม
มารอติดตามชมกันนะคะว่าเราจะไปทำเมนูอะไรกินที่บ้านนะคะปลานิลสดๆจากบ่อเลยค่ะ รอติดตามคลิปหน้าเลย
เขาก็อยู่ไปมันก็จะเอาขึ้น
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาซื้อปลาสดๆที่บ่อปลาเลยนะคะ แล้วก็มารอติดตามดูนะคะว่าคลิปหน้าเราจะไปบ่อไหนแล้วก็ที่ไหนกันนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งๆให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำWanbearCh
เดี๋ยวโทรบอกน้องถ้าได้มานะ
นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคโอเค